มาเด้อจ้า สุผู้สุคนกินข้าว กินข้าวอีกแล้ว <laughs> โอเค ลุยก่อนใคร กินก่อนหมู่ หิวแฮง กินกาแฟแล้วก็หิวคือเก่า
จะสั่งยังไง
ใส่แขนอิหยังเนาะ ใส่แขนปีเสื้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิกินตำบักหุ่งน่ะ เห็นเกล็ดเต็มๆ <laughs> อร่อย กินข้าว
เด้อ ผู้ใดหิวข้าวเด้อ
แต่เบิ่งหมู ท่านหมูกินกะ ท่านหมูกะกิน
กินคำใหญ่ๆ เลย นั่นนะ
เกรงใจอ้าย
บ่ต้องเกรงใจหรอก กินเลย คักๆ เลย
ต้องกินกาแฟหลายนะ แล้วหิวข้าว
ตานี่ตำคักตำแน่เลย บ่เผื่อไว้แลงให้ดี
ซอยไว้หลายเนาะ ตำเบิดเลย
แต่เบิดเลย
เดี๋ยวสิมันจะกินแล้วก็ มาแม่ น้ำ
จุดเหรอ
ข้าวดังได้
ดังบ่ บอกว่าตรงๆ เพื่อไปว่าพูดข้างหลังอ่ะ
มา มา
มาแม่ มาแม่
มาเลย มาเลย แซ่บบ่แซ่บกินหมดนะ
กินกันตายก็กินได้เด้อล่ะ มีแต่แจ่วกับผัก
ผักอันนี้ขม
บ่ขม ลองชิมเบิ่งค่ะ
หมูยังไม่ เลยมันเลยโอ้โห
อืม
ตามมือค่อยจะตาม
ตัวง่ายๆอยู่
ไอ้ว่าบอกหมูตรงๆไงว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
แซ่บ
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บปะ เออ
โอ้ยมากินรสเปียง
เออ เออเป็นหนังดอก
ร้านส้มตำตำมาก็เยอะนึงแต่ว่ามันบ่แซ่บ
อืม
อืม
เดี๋ยวมาบ่แซ่บนะโอ้
ไม่บ่บอกหมูว่ามัน
กับเขาเขาอยู่
แซ่บมั้งล่ะ
มันเผ็ดอยู่
อืมไม่เผ็ดหรอก
เผ็ดแล้วสิวจะเกิด ที่แรกหมูกินเผ็ดนั่นแหละหมูกำลังคิดได้ว่าสิวจะเกิดหมูก็เลยบ่กินเผ็ด
อืม
ในช่วงต่ำยังสิกินได้บ่
อืม
เราตำมาเผ็ดๆเนาะ
แต่หมูยังไม่กันเลย หมูไปหาหมูกินเผ็ดได้เลย แล้วก็แบบที่แรกหมูน่ะเอาพริกใส่จานนะมันบ่เผ็ด
กิน
เอาเลี้ยโยนลงไปอ่ะสิวจะเกิดสิวเกิดขึ้นเรื่อยๆหมูแบบ มากินเผ็ด
โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
ถ้ากินเผ็ดกินเค็มมันสิวจะเกิด
เขากระเด็น
อืม บักพริก ส้มตำกระเด็นเห็นงานไปแล้ว แซ่บแซ่บ เครื่องมือ พัดลมแห้งจัง โอ้เป็ดอยู่ตัวนี้
จานไหน
โอ้ เผ็ดใจกับฮ้อนน้ำตาสิไหล โอ้โหหนังเอียง
หนังทองเขียวหนังโบราณ
หนังเจ้าอ่ะ
อืม
อืม
ก็หมูเป็นอันนั้นมาเลย
มาเลยมาเลย นั่งเลยนั่งเลย
ฮัลโหลแต่ โอ้ยรายการแท้
เกลียดเป็นวะ
เออ
เป็นไทยสนุกนะ ไอ้ให้มาเป็น
ไอ้เฮ็ดบ่เป็นหรอกแต่เฮ็ดเป็น
เว้ยอยู่คนกินแค่ตีมือจานเก
นี
อยู่
่
เป็นเสียม
นั่นแหละ
เพื่อ
เอาอีหลีเหรอ
แซ่บปะ หมาแหลก
แซ่บตลอด
แซ่บด้วย
แซ่บตลอดเลย
เฮ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน
เอาหมูจะเผ็ดเค็มมันจะเอาหมูจะเอาน้ำดำๆมัน
อืม
จะเน้นหวาน ไทยสโล
น้ำตาแตก ว่าแม่นมันอยู่บ่เผ็ด แสบท้องจะเช้าอีกแล้ว
โอ้ย คอยสิให้
ไม่อยากจมให้ไอ้นี่ปวดฉี่
บอกอย่างนี้กูแลนบ่ทันแน่นะ
มาหนึ่งสอง
มาแม่สอง ตำบักหุ่ง น้ำท่วมห้องจ้ะ
เอาน้ำก็หลบ
เปิดอันนั้นไว้แล้ว
เปิดน้ำไว้
ไปกรอกน้ำดิ
ผมมีไฟนี่ไว้ละลาย
น้ำมันออกแห้งอะไรน้ำก่อนอยู่
อืม ของง่ายของเนาะ จอดหนึ่ง
มันคอยแต่ว่าเฮาลืมไง
เอาไว้โดน
ออกแห้งอะไรออกแห้งที่อยู่หมูกลัวหมูอยู่อีก
ยุบปุ่นออกหน่อยกว่านี้อีกละ
หน่อยหน่อยหน่อยยา
อืม ไว้ไปกรอกน้ำทิ้งไว้
ไอ้หนึ่ง
ผมตาหมูโบแซง
มาสอง
จะเคยทอด
มาเว้ย ไปสูบบ่มี
ตอนตื่นขึ้นมาคิดว่า6 โมงไปจับโทรศัพท์เบิ่ง8 โมงครึ่ง
น้ำแม่อยู่ โอ้โหไม่ได้กินมันนี่เสียใจอ่ะ
มันพี่น้องเด้อ
เอา
ตกกะทิพอ
ไล่สดแบบ
บ่
แบบวิดีโอ
เอาไว้แล้วลง
แต่น้ำมัน
อืม
แม่บอกว่าเอาไม่เผ็ด
มันค่อยแซ่บ อือหือ
จ้า
โอ้ย
ไม่ได้กินแต่อยู่
กินถึงบ่ บ่มีมะขามใส่แกงเห็ด
น้ำหยด
ซาไว้แล้ว
น้ำหยดบ่มีไหมเนี่ย
โอ้ เอ้ย
มันขึ้นลูกมันเป็นยุงกับเราเลย
เอาต่อนะยุงเขาเต้นเหรอ
ฮะ
ไอ้หมอนตอนก่อนจะนอนมันก็ว่ายุงเข้าเต็นท์มันอยู่ มันหาอยู่บ่เห็น
หนังหมูยังซบตัวนึง
เอาอะไรปะ
เอาวีเดียวก็แล้ว หาน้ำก็แบบ
ได้ส้มตำ
เออลงมาหนำไหม
น้ำแข็งในตู้อ่ะมันมีอัน
ไม่เต็มเนาะ ลงมาหนำมาเลยดู
น้ำแข็งหน่อย
โอ้สุดยอด
บอกให้เผ็ดเผ็ด บ่
อืม
วันนี้คนเก่งก็ไม่คุยดีกว่า เรียนหนังสือนี่ก็ว่า แบบนี้